วัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดหอยลายน้ำพริกเผานะคะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำพริกเผาใส่นะคะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดไปนะคะ อันนี้เป็นพริกแดงจินดาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เอาหอยลายลงไปค่ะ ใส่เครื่องเดียวค่ะแบบนะคะ แล้วก็ชิมน้ำหน่อยค่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หอยลายผัดน้ำพริกเผาของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ